ถอดไส้กรองเมมเบรนง่ายๆ คุณเองก็ทำได้ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไส้กรองเมมเบรนของชุดเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ นะครับ เราจะเปลี่ยนสองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งครับ ไส้กรองเมมเบรนตันนะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับ ถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ถ้ากรณีที่เครื่องทำงานอยู่นะครับ บิดจาก auto นะครับ มาอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างธรรมดากับ auto นะครับ เพื่อให้เครื่องกรองหยุดการทำงานนะครับ ครับผมหลังจากที่เราปิดระบบเครื่องกรองน้ำเอาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถอดยูเนียนทั้งสองตัวนะครับ ด้านบนนะครับออกนะครับ และด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ ถอดด้านล่างเพื่อลดสุญญากาศในกระบอกไส้เมมเบรนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ประแจเลื่อนนะครับ ถอดขันน็อตด้านใดด้านหนึ่งออกนะครับผม แล้วก็ถอดจุกด้านบนของไส้กรองออกเลยนะครับ ใช้ครีมในการถอดไส้เมมเบรนนะครับผม ใช้ครีมดึงไส้เมมเบรนขึ้นมานะครับผม โอเคครับ เราก็จะได้ไส้กรองเมมเบรนเพื่อจะนำส่งล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ